สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TMN วันนี้นะครับเราจะมารีวิว HONDA Benly CB 50 นะครับ ปี 1971 นะครับ รุ่นนี้มีเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับเพื่อนๆ 49 cc ระบบ DOHC นะครับ มีแรงม้าสูงสุด 6 แรงม้า หรือ 1,500 รอบต่อนาทีกันเลยทีเดียวครับเพื่อน มีน้ำหนักอยู่ที่ 47 กิโลกรัมนะครับ ความเหนือกว่ารุ่น 2 จังหวะนะครับ เครื่องออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ มีขนาด 50 cc นะครับ คือเล็กที่สุดแล้วเพื่อน ช่วยให้การขับขี่สไตล์สปอร์ตเป็นเรื่องง่ายนะครับ รุ่นที่มีความจุเล็กที่สุดในยุคนั้นกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆ รุ่นนี้นะครั